ทาสีตั้ง เสากลางยึด
พอแล้ว มันเยอะ แล้วพอแล้วพอแล้ว
ยึดความมั่นคงไว้นะจ๊ะ นี่เทปูน เพิ่ม ห้องน้ำกำลัง เกิดขึ้น กำลังเพาะห้องน้ำกว่าจะเพาะได้ดู ตั้งท่าตั้งทางมาหลายวัน ห้องน้ำกำลังมาแล้ว เหลืออีกหนึ่งรู
ต้องออกไม่ยากหรอก โอ้ยไอ้นี่มันสูงตั้ง ห้าสิบเซนส้วมจะสูงกว่าผมได้ไง
เสิร์ฟน้ำด้วย
บอกเลยไม่ใช้น้ำธรรมดานะบอก
น้ำ ไม่ใช่น้ำธรรมดาเสิร์ฟน้ำด้วยโอ้โห
นะ โอ้ย
ขึ้นเสาแล้ว ขึ้นเสาสูงแล้ว ทาสีตั้ง เสากลางยึด
พอแล้ว มันเยอะ แล้วพอแล้วพอแล้ว
ยึดความมั่นคงไว้นะจ๊ะ นี่เทปูน เพิ่ม ห้องน้ำกำลัง เกิดขึ้น
กำลังเพาะห้องน้ำอยู่
กำลังเพาะห้องน้ำกว่าจะเพาะได้ดู ตั้งท่าตั้งทางมาหลายวัน ห้องน้ำกำลังมาแล้ว เหลืออีกหนึ่งรู
ต้องออกไม่ยากหรอก